สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ย ยู เค Supon Channel นะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทั้งที่อยู่ที่ไทยนะคะ แล้วก็อยู่ทั้ง ยู เค นะคะเอ่อคือวันนี้นะคะ ปุ้ยก็มาทำคลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามปุ้ยนะคะ ตลอดมานะคะ แล้วก็ทำให้ ยอดติดตามของปุ้ยทั้งสองช่องไม่ว่าจะเป็น English World Family นะคะ แล้วก็ช่องปุ้ย ยู เค Supon Channel นะคะ ก็มียอดการติดตาม ทยอยขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยอดวิวนะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็อยู่ในหลักแสนแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นผลงานที่ ที่รู้สึกดีใจนะคะ ถึงมันจะขึ้นทีละนิดนึงนะคะ แต่ว่าปุ้ยก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ <laughs> เล็บดำ เพราะว่าปุ้ยเพิ่งไปทำสวนมานะคะ ขอโทษนะคะ ตรงมุมนี้นะ เดี๋ยวปุ้ยจะไปตัดแล้วก็แต่งใหม่นะคะ <laughs> แล้วทีนี้นะคะก็คือขอบคุณนะคะมากๆนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ติดตามปุ้ยตลอดมานะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ปุ้ยนะคะ แล้วก็คอยบอกนะคะ แนะนำปรับปรุงแก้ไขนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็ <laughs> ก็คือ ค่อยๆปรับปรุงไปนะคะ บางทีปุ้ยก็ไม่ได้ว่าเก่งเรื่อง ด้านนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ปุ้ยก็จะค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปนะคะ แล้วก็ จะพยายามนะคะ ทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ติดตามนะคะ ผลงานของปุ้ยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ปุ้ยก็จะมาขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ อัปเดตนะคะ ประสิทธิภาพของ YouTube นะคะ ของเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งปุ้ยก็มียอดติดตามผู้ติดตามใหม่นะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะสำหรับเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ยอด ดูทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สามหมื่น ห้าพันสามร้อยแปดสิบแปด นะคะ นาทีในการดูก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ ปุ้ยก็ต้องขอบคุณนะคะ เพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ทุกคนมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ซึ่ง YouTube ก็ได้ส่งข้อมูลมาให้กับปุ้ยนะคะ วันนี้ปุ้ยก็มาอัปเดตนะคะ แล้วก็ปุ้ยก็ต้องขอบคุณ ทาง YouTube ด้วยนะคะ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจปุ้ยตลอดนะคะ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่คอย สอนนะคะคอยบอกนะคะ แต่บางทีปุ้ยก็ไม่ได้เก่งอะไรมากๆ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะคะ ก็ก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ก็ก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้ปุ้ยก็ยังใช้โทรศัพท์อ่าโทรศัพท์อาจจะติดติดดับดับบ้าง แต่ปุ้ยก็ก็จะพยายามทำให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็กะว่าจะทำอ่าฝึกทำในอ่า ในคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะซื้อกล้องมาทำปรับปรุงแก้ไขให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะคะ ก็ก็พยายามอยู่นะคะ แต่ก็ต้องใช้การเรียนรู้นิดหน่อยนะคะ <laughs> เพิ่มมากขึ้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ปุ้ยก็ ก็ ฝึกฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็คงจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็ยังไงนะคะ วันนี้ปุ้ยก็มาทำคลิปนะคะ เพื่อที่จะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทั้งที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ ยู เค นะคะ ที่คอยให้กำลังใจเสมอมานะคะ แล้วก็คอยบอกในการปรับเปลี่ยนแก้ไขนะคะ ยังไงปุ้ยก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะ แล้วก็ปีนี้ขอให้เป็นปีทองสำหรับทุกๆคนนะคะ ขอให้ ร่ำรวยนะคะ แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวมากๆนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ย ยู เค Supon Channel ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ